ครับก็สวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับ ผมทำเครื่องมือสอง นะครับ รุ่น เอ็น พี ที นะครับ ลูกค้าเจ้านี้ผมไปซ่อมให้ สามสี่รอบนะครับ คือเครื่องลูกค้าเป็นเครื่องของ อ่าแมกนัมนะครับ ที่ใช้งานหนัก ไม่ค่อยจะได้นะครับ ผมก็เลยได้แนะนำนะครับว่า ถ้าจะสีรับจ้างจริงๆนะครับทำให้เป็นรายได้นะครับ ของลูกค้าจะเป็นชุดร่อนข้างบนนะครับและก็ร่อนข้างล่างแล้ว นะครับเหมือนตัวนี้เหมือนตัวนี้ครับเหมือน เหมือนรุ่นตัวท็อปของผมนะครับที่สีและบดด้วย ทีนี้ เคสจบนะครับเคสจบ ตัวของลูกค้าผมไปจัดเข้าระบบงานหนักให้แล้วนะครับ ก็สีรับจ้างได้ครับแต่ว่า มอเตอร์มันจะรับไม่ไหวเอาครับ เครื่องนี้ ผมเปลี่ยนแกนนะครับแกนที่สึก นะครับที่ติดมากับเครื่อง เนี่ยครับ ทำไมนะครับทำไมมันมันถึงได้กินแค่ตรงนี้ ทำไมมันไม่กินเข้าไปที่เกลียวนะครับ เนี่ยครับพวกนี้ไม่สึกเลย เนี่ยเคสอย่างนี้เวลาผมเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ส่งมาทำนะครับ หัวสีจัดเข้าระบบงานหนักกับผมหรือว่าเปลี่ยนแกนนะครับ ถ้าผมถอดออกมาดูแล้วอย่างนี้ ผมจะโทรไปแนะนำเลย นะครับ ว่า เนี่ยครับ เวลาใช้งานเครื่องนะครับใช้งานเครื่องเกลียวไม่สึกเลยครับเกลียวไม่สึกเลยแต่กินเฉพาะตรงนี้ มันก็เริ่มสีข้าวไม่ได้แล้ว นะครับ นะครับ เริ่มสีข้าวไม่ได้แล้ว แสดงว่า เกลียวของเราเนี่ยทำงานไม่เต็มที่เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะหนึ่งนะครับการปล่อยข้าวตรงนี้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 นะครับ ส่วนมากลูกค้าจะกลัวนะครับว่าเครื่องมันจะทำงานหนักไป นะครับเครื่องมันจะทำงานหนักไป แล้ว เราก็ปล่อยน้อยนะครับกลัวเครื่องมันแค้นข้าวนั่นแหละครับ ทีนี้ มันเกิดจากอะไรนะครับหนึ่งระบบมอเตอร์ของลูกค้าที่ใช้นานแล้ว นะครับและก็ยังไม่ได้ปรับแก้นะครับยังไม่ได้ปรับแก้ นะครับ มันก็เลยมีสมองนะครับที่แบบว่า ทำให้เกินขนาดไป แล้วมันก็จะ สั่งตัด นะครับ นั่นคือ มันดึงประสิทธิภาพของมอเตอร์ออกมาไม่ได้ นะครับทีนี้เทคนิคของผมนะครับเทคนิค ตอนแรกผมจะปล่อยข้าวแค่ครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งเดียวแต่ผมยังไม่ปรับตัวนี้นะครับผมยังไม่ปรับนะครับผมจะคลายออกให้อ่อน ปล่อยปุ๊บ นะครับเพื่อให้สมองมอเตอร์มันจำนะครับ พอดีเครื่องเดินเรียบแล้วผมก็จะค่อยๆปล่อยออกมาให้หมด ตรงนี้ปล่อยหมดปุ๊บ ผมก็จะมาเล่นตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะซับแรงมันนะครับปึ๊บปึ๊บค่อยๆปรับเข้าไปนะครับ พอมันจะสะอาด สะอาดแล้ว สะอาดแล้วล็อกนะครับ ล็อกแล้วก็มาดูระบบข้าวที่ไหลนะครับ ถ้ามันยังไม่สะอาดผมก็จะผ่อนเข้าไปอีกนิดนึง ปึ๊บ นะครับแล้วก็จะมาเช็คความร้อนของข้าวอีกทีและผมก็จะปรับตรงนี้เอานะครับ เครื่องนี้ ผมเปลี่ยนแกน เปลี่ยนลูกปืนนะครับ แล้วก็ ระบบพัดลมด้านใน นะครับแกนผมใช้ของรุ่นใหม่นะครับ รุ่นของที่มีตัวร่อนนะครับมันจะยาวกว่าผมก็เลยได้ขยับมาด้านหน้า นะครับส่วนตัวนี้เครื่องมือสองผมได้มาเท่าไหร่ นะครับ ผมก็จะ จำหน่ายไปในราคาที่ไม่สูงมาก หนึ่งนะครับลูกค้าได้ได้ใช้ของดี นะครับ ได้ใช้ของดีแต่ราคาถูกแต่ประสิทธิภาพก็สูงประสิทธิภาพเนี่ยเท่ากับเครื่องใหม่ หรือบางรุ่นที่ผมทำนะครับ ผมว่าเจ๋งกว่าเครื่องใหม่อีกนะครับ ของ เอ็น บี ที รุ่นนี้นะครับ ลูกค้าอยู่อำเภอทุ่งฝน นะครับ เครื่องนี้ไปซ่อมให้หลายทีแล้วครับ แม่แกบอกว่า แม่แกไม่มีตังค์นะครับผมขายให้ในราคา เก้าพัน บาทนะครับ แต่ผ่อนผมสามงวดได้ครับสามเดือนเดือนละ สามพัน นะครับเครื่องนี้ นี่คือผมทำระบบขัดแล้วก็ ปรับแต่งมอเตอร์ให้แล้วนะครับ ดูเครื่องเดิน นี่ผมก็จะ เอาชุดร่อนตัวนั้นมาติดใส่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะร่อนเม็ดหญ้าดำๆ ส่วนตัวเก่าก็สี รอบแรกนะครับตัวนี้เอาไว้ขัดอย่างเดียว ดูข้าวไหลอะ เดี๋ยวผมจะลองเอาข้าวเปลือกสีนะครับทีนี้